เบิ่งพี่ประหัตกับย่าลุ้นเลขกันค่ะ
09
เย
โอ้ยตายแล้ว
้ย
กันเขา
ศูนย์มากต้องเป็น09
09ได้ศูนย์มากจะจากคิดว่าเนี่ย
08ซื้อ08กันหลายแท้
ผมซื้อ 03
โอ้
ซื้อ03
ลอตเตอรี่ถือคนวะลอตเตอรี่
ซื้อ 03แล้วก็06 07
แม่เอาไว้อยู่นี่ ผู้ใดเนาะส่งน้ำเจ๊แดงน่ะ
โอ้ออก09 สว่าง
09
ข้าเจ้ามารูดก็บอกอยู่ว่า
นี่ครับ
มีแต่ศูนย์
ล่างก็ว่า09แน่ออกผมก็ว่า03 ออก09หมดสว่าง
ฮะ
ซื้อป่ะล่ะ
ซื้อลอตเตอรี่มื้อนั้นศูนย์หยัง
ฮะ
09
เอ้ย
ใส่
จักไป
สาห้าใบ
ใส่ใส่ใส่ถึงหาไป
เอ้ ย
แม่ของแม่บอก
บ่
บ่แม่นอันเพิ่นซื้อมื้อวานนี่
เขาแม่นซื้อบ้านดิ บ้านนี่แม่
แม่ให้ FC เบิด
อันนั่งอันนั้นเราเหลือสามชุดแล้ว
นี่ครับ แม่น้องคำแพงถูก5 ใบเย
เย้
โอ้
้ นี่ครับผม
09 09
เออ
09 5 ใบ
มาซื้อ 08กัน
09
09 5 ใบ
หลายหลาย
เราเหลือมื้อนั้นเราว่าเอามาสิเอาซอยดอกว่าสิเนี่ยสาม
นี่ครับ แม่น้องคำแพงถูก 09 5 ใบ
ชุด
ว่าเลขที่มา
เออ09แม่มาแล้ว
ให้ 10,000 5 ใบก็ไม่ 10,000
แล้วว่าแม่
จ้ะ
เขียนอยู่ว่า
โอ้เย่คำแพงก็เย่ด้วยนี่ค่ะ 09
เขาถูกเป็นหลัก09 ถูกไหม
ศูนย์นี่ซื้อได้แต่ 02 09กับ05
ซื้ออยู่ซื้ออยู่นิดนึง
ผมซื้อ 03 06 07
ออกอยู่ เขาซื้อแต่ว่าเขาบ่ซื้อ
บอกเรามาเสียมาซื้อแล้วก็ได้ให้ติดศูนย์บอกเรามาเสีย
ซื้ออยู่ ซื้ออยู่
นี่เลขเก่งสยาม
เลขของผู้ใหญ่ใจดีจากผู้ใหญ่ใจดีจาก
2
90
อันนครปฐมน่ะให้
09
แต่ว่าเด้อ
90นะ
03 05 อย่างนี้เนี่ย
ให้ 90 94
มาเด้อให้90
08
20 50 70
แม่
ได้แล้วห้าใบค่ะ
คุณบอกว่าแม่
ล่าง
เจ้าของเรื่องยื่นคำสมคนบอกว่ามา ซื้อแล้วก็ได้ให้ติดศูนย์เหมือนคนบอกเลย
อืมแมนค่ะ
FC แม่ก็ต้องมาบอกให้รูดศูนย์เขาเจ้ารูดศูนย์ผู้ใดได้ฟังคลิปนั่นสิฮู้เลย
บอกแล้วไม่เชื่อ นี่ครับผม
เอามา
ข้างล่างรูดศูนย์
รอบจากนครปฐมเนาะ
เอามาอย่ามาแกะลูก
ล่างออก09 ครับ 09ครับ
ห้าใบ ได้แล้วล่าง
โอ้ยรางวัลนี้นี่รูปห้าใบคุณนะ
ห้าใบพุ่นเด้อเนี่ย
เสียดายมากเลยว่ะโอ้
ห้าใบหนูนะ ใบห้าใบ เอาไว้ตรวจลอตเตอรี่นะลูก
เสียดายมากเลย
เสียดายเจ้าของ
นะ เอาไว้ตรวจรางวัล
ไปเนี่ย
เออ
ที่หนึ่งที่สอง
เนี่ยค่ะ
โอ้ 406
อยู่กับคำแพง
เอาข้างบนต้องติดแปดล่ะเพราะว่ามาตามคาดอยู่มาศูนย์
07 มันนี่
ศูนย์แมน
มื้อเช้าบอกเพชรพารวยถ้าศูนย์มานี่ก็09 02 05แค่นั้น
จ้ะ ถ้า 009ได้อยู่หน่อยเดียว
พอดี 08
พวกเด็กมันออก
ซื้อติดไว้
คือ08บ่เคยออกบ่เคยมาจักเที่ย
โอ้ยเบิ่งคำแพงรูปแมว
กลุ่มแมวตึงมาเอาไว้เที่ยถูกรางวัลที่สอง
<laughs> 09 บ่ได้กันเด้ 09บ่กันเด้
บอกกันคุณเก่าบอกกัน
ว่าเลขที่เก้า
อืม
กัน
บอกกันคุณเก่าบอกกัน
บ่กัน09
อ้าวผู้ใดถือแน่
ได้อยู่สาม
แมวอยู่ดิได้อยู่บ่
ได้อยู่
มันเป็นลายในข่อยห้ามเนี่ย
เอามื้อเช้านี่
ซื้อเช้า
นัก 03เนี่ย 30
แม่น
ได้ 30,000
เนี่ยออก 09
โอ้แม่หน่อยได้อยู่30,000
ห้ามนี่ 063
โอ้
63โอ้ย
ยเลขแม่สารคาม
063
63
ว่ามันซื้ออยู่บ่วะ
ครับโตซื้อ0 ซื้อ 03 06 โอ้เสียดายว่าสั่น
โอ้ ย 063เลขแม่สารคาม
ซื้อ 03 06ออก 63 630
โอ้ย บ่แม่นบ่ซื้อบ่ เบิ่งก่อนค่ะท่านผู้ชมเบิ่งก่อน
โอ้โห
ชื่อตัวใด
ออกงาม
ฮะ
ออกงามออกงาม
อืม
ออกที่คางแม้นออกที่โตแม้น
อืม
โอ้ยนี่ครับผมเนาะ
63
โอ้ยซื้อแต่ 38
โอ้ย30แม่ จับผิดลูกเนาะ
เนาะ
เสียดายมากเลย
เจ้ามือกินเรียบงวดนี้
อ๋อ
เสียดาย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 
ถือกระถือ09 63มีหน่อยเนี่ย
63 แม่นถูก 09อยู่
63 ครับผม แล้วจะ03บน
63บ่ได้ซื้อซื้อแต่ 53
โอ้แล้วเชื่องวดนี้ ไม่มี 8งวดนี้ไม่มี8บอกแล้วไม่เชื่อ
ว่า ว่ามันสิซื้อไว้อยู่บ่
ซื้อแต่ 53
ซื้อแต่ 30 มื้อนี่
ครับผม
เลขแม่สารคามน่ะ
063บนครับผมเนาะ
ซื้อเอาได้ลอตเตอรี่7 ใบเนาะค่ะ
เอ้านี่เด้ ของผู้ใดแค่เดือนบ่
นี่หยังล่ะ
ป้าแค่เดือนเดือนเต็มๆ09เดือนได้09
ของอาเดือน นี่เนาะค่ะ หลังจากไปลุ้นเลขนำกันมาแล้วค่ะ มาเบิ่งค่ะ มาเทียบใส่ค่ะว่ามีของอาจารย์ใดเซียนใดสำนักใดเนาะเขาแน่เนาะ ที่ว่าเพิ่นให้มาในช่องแม่น้องคำแพงเนาะค่ะ แต่ว่า แน่บ่แน่แม่เพ็ญได้อยู่ค่ะนี่ค่ะ ลอตเตอรี่ ชุด5ใบ09นะคะ09 5ใบแล้วก็ซื้อในเว็บอีก2ใบค่ะ เป็น7ใบเนาะได้ลอตเตอรี่7ใบค่ะงวดนี้เนาะ นี่ค่ะ อัน ที่แม่เพ็ญเว้าให้ FC ฟังเนาะหลายๆมื้อแล้วเนาะก่อนหลายๆมื้อแล้วค่ะ ที่ว่าแม่เพ็ญฝันว่าเห็นเลขเป็นเลข09เนาะไปเอาไปซื้อฮานอยซื้อลาวบ่เข้าเนาะแต่ว่าแม่เพ็ญก็ว่าผู้ใดอยากเอาไปตามซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้ก็ได้เด้อเนาะตั้งหลายมื้อแล้ว แต่คนบางคนก็อาจจะลืมเนาะ <coughs> แต่มาฝันงวดสุดท้ายนี่ฝันว่าเพิ่นบอกให้เอา8ใส่เนาะได้0มาแล้วเอาหยังใส่เอา8ใส่เนาะแต่เลขมันขึ้นแต้มหนึ่งเนาะค่ะ เป็น09ค่ะเนาะ นี่ค่ะเมื่อคืนนี้ก็มาฝันเห็นปู่อีกแม่เพ็ญก็ว่าต้องแนวใดก็ต้องมีเก้าแม่เพ็ญก็เลย ไปเอานั่นเนาะมื้อเช้าได้ดูหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะ ดีแต่ว่าบ่เป็นเลขกันค่ะเนาะ09เนาะ นี่ค่ะ ผู้ใดถูกมั่งก็ดีใจนำเนาะ เอามาเบิ่งค่ะว่ามีของเซียนใดอาจารย์ใดเขาเนาะ รัฐบาลไทยงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2567เนาะ3ตัวบนออก063ค่ะ2ตัวบนก็63เนาะส่วน2ตัวล่าง09เนาะ09ลืมเอาอัน หยังก็ เลขท้ายสองตัวสามตัวมาใส่ให้เนาะ บ่เป็นหยังค่ะ FC ไปเบิ่งในอันนั้นเอาเด้อ เอาสั้นๆ กระทัดรัดให้เนาะ เอามาเบิ่งเจ้าแรกค่ะ ของเซียนศรีสะเกษค่ะ รัฐบาลไทยให้วิ่งบน 6 เม็ดเดียวค่ะ 6 เม็ดเดียว แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ เสียดาย เพิ่นให้ 62 64 ออก 63 ค่ะ ส่วนล่างค่ะ วิ่ง 5 ล่างวิ่ง 5 บ่เข้าค่ะเนาะ นี่ค่ะ เข้าแค่ตัววิ่งบน 6 เม็ดเดียวเนาะ เข้า 63 ออก 63 เนาะเลขเนาะ ส่วนของตาปากน้ำโพค่ะ นี่ค่ะ ให้มาค่ะ วิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 6 ค่ะ มาทั้งสองตัวเลยเนาะค่ะ รัฐบาลไทยของตาปากน้ำโพงวดนี้ วิ่งรูดมาทั้งสองตัว เพิ่นจับคู่สามตัวบนให้มี 36 39 362 เนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่เอา 63 มาให้เล่นสองตัวเนาะ ผู้ใดซื้อก็ต้องตัดเล่นเป็นธรรมดาเด้อเนาะนี่ค่ะ มี 39 แล้วก็ต้องมี 36 เนาะ นี่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นเอาตัวสองตัวมาจับให้บ่มีค่ะ ของตาปากน้ำโพเข้าเต็มๆ เนาะ วิ่งรูดสองตัว ส่วนของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์งวดนี้ วิ่งบน 8 เม็ดเดียว บ่เข้าค่ะ ส่วนล่างวิ่ง 5 เม็ดเดียว บ่มานะคะ บ่เข้าค่ะ งวดนี้หลุด งวดที่แล้วเข้าอยู่เนาะ งวดนี้หลุดค่ะ
ถูกเลย
ส่วนของอาจารย์ปัญญาให้มา นี่ค่ะ เข้าค่ะ 90 เลขออก 09 เนาะค่ะ
นี่ไง 306 มันเกือบถูกแล้วนี่
306 ของผมก็มี ของฉันก็มี
โอ้ เสียดายมากเลย ตรวจยังคุณอ่ะ
ยังไม่ตรวจ
ตรวจดีกว่า ตัวที่สองไม่ดีนะ
อย่าไปเอา อย่าไปตรวจ คนบ่มีดวงนะ เอามาให้เมีย เมียสิตรวจ เดี๋ยวจะถืกเอง เจ้าของบ่มีดวงอย่าไปตรวจ <laughs> เนาะ ซื้อเลขไว้ คันเพิ่นซื้อ คันพี่พหัสออก 03 นะ พี่พหัสได้เยอะแยะเลยค่ะ FC แม่เพ็ญก็ได้หลายอยู่เนาะ 0330 นะ ซื้อไว้แต่แรกๆ เลย แต่ว่ามาออก 063 เนาะ เสียดาย คันมันออก 603 สิ ว้าว ได้เฮกันทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ เสียดายค่ะ นี่ค่ะ ของอาจารย์ปัญญาเนาะ สองงวดติดแล้วค่ะ เข้าล่างทั้งสองงวดเลยเนาะค่ะ งวดแล้วก็เข้าล่างค่ะ 16 งวดนี้ก็ออกตัวกลับคือกันเนาะ งวดแล้วก็เพิ่นให้ 61 มันออก 16 งวดนี้เพิ่นให้ 90 มันออก 09 ค่ะ ของอาจารย์ปัญญาเนาะค่ะ นี่ค่ะ สองงวดติดแล้วนะคะ FC ของรัฐบาลไทยอาจารย์ปัญญาเนาะ เดี๋ยวงวดนี้ตามต่อให้อีกเด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ ต่อมาค่ะ ของปู่วัดป่าค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ FC ปู่วัดป่าส่งข้อความมาให้แม่เพ็ญค่ะ 590 นี่ค่ะ สองตัวมี 50 59
ทั้งเด็ก
90 72 74 24 เน้นเข้าที่
ซื้อสาม
9009 เนาะค่ะ ของปู่วัดป่า เดี๋ยวแม่เพ็ญตามให้อีกค่ะเนาะ ของเพิ่นเข้างวดก่อนเพิ่นส่งมาให้แม่เพ็ญ ก็เข้าที่ 16 คือกันเนาะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวตามให้ใหม่ค่ะ เดี๋ยวจะไปทำบุญกับเพิ่นแล้วก็จะไปตามเพิ่นให้เนาะ นี่ค่ะ ส่วนของแม่ลิ้วค่ะ ของแม่ลิ้วงวดนี้ค่ะ ให้มา 8 กับ 6 ค่ะ เข้าที่ 6 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ 6 มีแต่ 62 ค่ะ บ่มี 63 ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนของคุณชาญชัยค่ะ นี่ค่ะ เปิดตัวครั้งแรกค่ะ เปิดตัวงวดแรกค่ะ นี่ค่ะ เข้าเต็มๆ เลยค่ะ 09 ตรงๆ เลย ล่าง วิ่งล่าง 0 ตัวเดียวเนาะ จับคู่ให้ 05 09 แต่เพิ่นเน้นที่ 05 เนาะ เน้นที่ 05 ออก 09 ค่ะ ออกตัวรองเนาะค่ะ แค่สองคู่ค่ะ FC เพิ่นให้มาค่ะ บนสองคู่ ล่างสองคู่ บนให้วิ่ง 3 กับ 8 เนาะ นี่ค่ะ 3 วิ่ง 3 ก็เข้าค่ะ แต่ว่าเพิ่นให้ 38 กับ 32 เลขออก 63 เนาะค่ะ เสียดายแฮงค่ะ นี่ค่ะ เปิดตัวงวดแรกก็ปังแล้วเนาะค่ะ ของคุณชาญชัยค่ะ นี่ค่ะ
ที่มาลอตเตอรี่มาแต่ว่า
ส่วนของตาปากน้ำโพค่ะ ให้วิ่งรูด ให้มารอบแรกเนาะ ให้มารอบแรกค่ะ ให้มา 8 กับ 1 ค่ะ บ่เข้าค่ะ เพิ่นก็เลยเปลี่ยนสูตรใหม่เนาะ เพราะว่ามันดังเกินไปค่ะ เพิ่นเลยเอาออกค่ะ ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวของเพิ่นอยู่ไสเนาะ เออ เข้าไปแล้วเนาะ เอาให้ไปแล้ว ส่วนของอาจารย์ไสวค่ะ นี่ค่ะ งวดแรก ใบแรกให้มา 4 กับ 6 ก็เข้าที่ 6 เนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าคือกันค่ะ มาให้มื้อสุดท้าย มื้อเช้ากันเน้นที่ 6 กับ 7 ค่ะ ออกที่ 6 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าคือกันค่ะเนาะ ของอาจารย์ไสว เสียดาย 73 ผัดมีค่ะ บัด 6 ผัดบ่มี 63 ค่ะ เสียดายค่ะ โอ้ เนาะ เอา บ่เป็นหยังเนาะ ตัวเลขทุกตัวทุกเซียนทุกอาจารย์ ก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาค่ะเนาะ ให้พิจารณาเอากันค่ะ นี่ค่ะ เอา คุณพหัสถูกไหม
ไม่ถูก เป็นกรรมก็ไม่ถูก
เป็นกรรมก็ไม่ถูก
ไม่ถูกไปเลย
บ้าว เบิ่งดู เบิ่งดูนี่ กรรมก็ยังบ่ถูกอยู่
จะไปเลย
ไม่ถูกสักใบเลยเหรอ
แม่น
บอกว่าอย่าตรวจ เดี๋ยวเมียสิตรวจเอง เจ้าของบ่มีดวง <laughs> เจ้าของบ่มีดวงบอกว่าอย่ากลัว อย่าตรวจ อย่าตรวจ ที่ตรวจเองนะ นี่ค่ะ ซื้อลอตเตอรี่แต่ละงวดเยอะแยะเลยค่ะ งวดนี้ปังแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะ ดวงเริ่มมาแล้ว แม่เพ็ญงวดที่แล้วก็ได้บนได้ล่างเนาะ งวดนี้ได้ล่างค่ะ ถ้าแม่เพ็ญเอาทะเบียนรถพี่ประหัสไปซื้อหมดทุกตัว แม่เพ็ญจะได้บนล่างเลย แม่เพ็ญเอาแต่ทางท้ายมันเนาะ เลขทะเบียนรถกระบะพี่ประหัส 3649 เนาะ แม่เพ็ญเอา 649 ไปตัดเล่น 3 บ่เอาค่ะ เสียดายแฮงแฮง คันซั่นได้บนได้ล่างเลยค่ะ เฮ้ย เนาะ เอา สู้ต่อใหม่ค่ะ เอฟซี ผู้ใดถืกบ่ถืกกะเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะ มื้อแลงมาต่อที่ฮานอยเด้อค่ะเนาะ ต่อฮานอยกันค่ะ ลุ้นฮานอยกันต่อจ้า ไปค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ รวยๆ ปังๆ ตอน